สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean เอาใจแฟนคลับของพระเอกหนุ่มคนนี้จางหลิงเฮ่อหนุ่มหล่อหน้าสวยที่ยิ่งนับวันฝีมือการแสดงและความฮอตร้อนแรงยิ่งปังขึ้นเรื่อยๆ คลิปนี้นะคะแอดรวมผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ที่รอออนแอร์ของจางหลิงเฮ่อมาฝากทุกคนกัน ฟอร์มดีโปรเจกต์ใหญ่ทุกเรื่องมีเรื่องไหนกันบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มกันที่เรื่องนี้ เรื่อง Tiger and Crane ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียน เป็นซีรีส์แนวต่อสู้แฟนตาซีปีศาจเรื่องราวของหน่วยพยัคฆ์กระเรียนที่ถูกโจมตีทั้งจากด้านหน้าและด้านหลัง พวกเขาต่อสู้กับปีศาจร้ายและฝ่าฟันสถานการณ์ต่างๆ ตัวเด่นของเรื่องเลยนะคะนำแสดงโดย จางหลิงเฮ่อรับบท ปรมาจารย์นกกระเรียนฉีเสี่ยวเซียน เจียงหลงรับบทหูจือตัวแทนร่างเสือ หวังอี้เหวินรับบทเจ้าซินตงเฉินโยเวยรับบทหวังอี้เฉียน เรื่องนี้นะคะได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างกัวฮู่มากำกับการแสดง ผลงานเด่นจากผู้กำกับคนนี้ก็มีอย่างเช่น สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่นั่นเองค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวการกอบกู้ยุทธภพอันแสนวุ่นวาย เนื้อหาต่อสู้แอคชั่น มีความตลกและดราม่าสอดแทรกในเรื่อง เมื่อหูจือและเสี่ยวเซียน และผองเพื่อนร่วมกันออกผจญภัยต่อสู้กับปีศาจ หูจือเป็นเด็กกำพร้าที่บังเอิญเล่นสนุกจนเผลอไปกินไข่มุกสีแดง ที่เป็นสมบัติของจือหยางเข้าไป แล้วได้บังเอิญพบกับชีเซียวเชียน ผู้เป็นปรมาจารย์ฝึกสอนผู้เข้มงวดและรักสะอาด เด็กหนุ่มสองคนที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วจึงจำต้องร่วมกันออกเดินทางไปด้วยกัน เพียงเพราะไข่มุกสีแดงเม็ดเดียวที่หูจือบังเอิญกินเข้าไปนั่นเองค่ะ และพวกเขาก็ได้พบกับเจ้าซินถง และคุณชายหวังอี้เชียน ในขณะที่พวกเขาร่วมเดินทางกันนะคะ ชีเซียวเซียนต้องติดคุกเพราะต้องการปกป้องหูจือ เพื่อช่วยซีเซียวเซียน หูจือและเพื่อนๆจึงได้เข้าร่วมการประลองปรมาจารย์ปีศาจแห่งยุทธภพทำให้พวกเขานะคะได้รู้ถึงเบื้องหลังและความจริงเกี่ยวกับสงครามระหว่างมนุษย์และปีศาจเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน กลุ่มคนหนุ่มสาวกลุ่มนี้จึงต้องต่อสู้และปกป้องดินแดน ใครชอบแนวแอคชั่นต่อสู้ห้ามพลาดกับเรื่องนี้ค่ะ ปักหมุดรอทางไอชีอีเรื่องเล่รักวังคุณหนิง Story of คุณหนิงเพสซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คิดว่าหลายๆ คนคงรอลุ้นอยากที่จะชมกันเป็นอย่างมาก เป็นซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติกโบราณ เรื่องนี้จางหลิงเฮ่อประกบคู่กับ bailu เป็นซีรีส์เนื้อหาเข้มข้น ดัดแปลงมาจากนวนิยายของฉือจิ้ง เรื่องคุณหนิง โดยมีผู้กำกับคือจูรุ่ยปิ่น มากำกับการแสดงค่ะ ผลงานเด่นของผู้กำกับคนนี้ก็อย่างเช่น มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง จางหลิงเฮ่อรับบทเซียเว่ย bailu รับบทเจียงเสียหนิง โจจินเว่ยรับบทเหยียนหลิน หวังซินเย่รับบทจางเหอ หลิวเซี่ยหนิงรับบทองค์หญิงเซินจืออี ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวจากเมื่อในชาติที่แล้ว เมื่อนางเอกเจียงเซี่ยหนิง ได้ใช้ความพยายามทุกอย่างเพื่อขึ้นเป็นราชินี แต่แล้วกลับถูกบังคับให้ฆ่าตัวตาย ปัจจุบันความฝันของเจียงเซี่ยหนิงมีเพียงการอยู่ให้ห่างจากอำนาจ และใช้ชีวิตของตัวเอง แต่แล้วนางเอกนะคะกลับต้องเข้าวังในฐานะนักเรียน และต้องมาเป็นลูกศิษย์ของบรมครูเซี่ยวเหวย ในขณะที่เจียงเซี่ยหนิงร่ำเรียนกับเซี่ยวเหวย นางก็ได้วางแผนเพื่อหยุดเหตุการณ์ที่เหยียนหลินกำลังจะต้องเผชิญ จากการวางแผนของเจียงเซี่ยหนิงและเซี่ยวเหวย ในที่สุดตระกูลเหยียนก็รอดชีวิตมาได้ หลังจากเหตุการณ์นี้เจียงเซี่ยหนิงก็ได้เข้าไปพัวพันกับแผนการลอบสังหารกษัตริย์แห่งผิงหนานโดยไม่ได้ตั้งใจ และเข้าไปในค่ายศัตรูกับจางเจ๋อ เมื่อประเทศศัตรูบุกรุกเข้ามา องค์หญิงเซินจืออี จึงต้องก้าวเข้าสู่ชีวิตการแต่งงานอย่างช่วยไม่ได้ เพื่อช่วยสหายสนิทอย่างเซินจืออี เจียงเซี่ยหนิงจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นเหนือพร้อมกับเซียวเหวย เพื่อโจมตีต้าเย่ ท่ามกลางวิกฤตมากมาย เซียวเหวยยอมแม้กระทั่งทำร้ายตัวเองเพื่อปกป้องเจียงเซี่ยหนิง ทั้งสองคนรักกัน แต่แล้วแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้ปรากฏขึ้น และทุกอย่างบ่งชี้ไปยังความจริงเกี่ยวกับคดีกษัตริย์พิงหนานเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในท้ายที่สุดนะคะ พระเอกกับนางเอกจึงร่วมมือกันเปิดโปงความจริงเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เรื่องนี้เป็นแนวดราม่าเข้มข้นค่ะ ห้ามพลาดทาง ไอชี อี เรื่อง Fox Bliss Matchmaker ในภาคเย่หง เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่รวมดาราไว้มากมาย เรื่องนี้จางหลิงเฮ่อมาในบทบาทสมทบค่ะ เล่นคู่กับเฉินตูหลิง และพระเอกนางเอกคือกงจินอย่างมี่ จางหลิงเฮ่อเรื่องนี้รับบทเป็นหูเหวยเซิง คู่กับเฉินตูหลิงในบทเย่เฉียวเซียเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของจิ้งจอกสาวถูซานหงหง วิญญาณจิ้งจอกจากตระกูลถูซาน แสดงโดยหยางมี่ เธอได้ช่วยเหลือตงฟางเย่ชู แสดงโดยกงจิน นักพจน์หนุ่มที่ถูกศัตรูไล่ตามโดยบังเอิญ ขณะที่พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันในถูซาน ความผูกพันระหว่างพวกเขาก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ปริศนาความเกี่ยวพันของสองคน เรื่องนี้รอชมทางไอชีอี เรื่องซื่อไห่จ้งหมิง เรื่องนี้นะคะมาในแนวเทพเซียนโรแมนติก เรื่องนี้จางหลิงเฮ่อประกบคู่กับนางเอก จิงเทียน จางหลิงเฮ่อรับบทจีหยาง จิงเทียนรับบทหนานเหยียน รวมด้วยกวนหงรับบทอินหยา ได้ผู้กำกับหวนเต๋อกวางมากำกับการแสดง ผลงานเด่นของผู้กำกับคนนี้นะคะ อย่างเช่น เล่ห์รักตำหนักเหยียนซี และร้อยรักปักดวงใจ เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของนางเอกหนานเหยียน เพื่อช่วยแม่ของเธอโชคชะตาได้บีบบังคับให้เธอต้องเริ่มต้นเส้นทางแห่งความเป็นอมตะ เข้าสู่เส้นทางเซียน เธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพระเอกจีหยาง และได้แต่งงานกับจีหยางด้วยความบังเอิญ ใครชอบแนวเทพเซียนปักหมุดรอเรื่องนี้กันได้ค่ะ ทาง ไอชี อี และปิดท้ายกับเรื่องที่กำลังเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำในเร็วๆนี้เรื่อง The Eldest Princess แนวดราม่าโรแมนติกโบราณ เรื่องนี้จางหลิงเฮ่อประกบคู่กับนางเอกเจ้าจินหมาย เตรียมผลิตโดยโยคุ เจ้าจินหมายรับบทองค์หญิงใหญ่หลี่หลง จางหลิงเฮ่อรับบทเผยเหวินเซียน เรื่องนี้นะคะเตรียมจะเปิดกล้องประมาณเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ เนื้อเรื่องเป็นการเล่าเรื่องการย้อนกลับมาในวัยหนุ่มสาวขององค์หญิงใหญ่หลี่หลงกับเผยเหวินเซียนราชเลขาธิการที่แต่งงานเพื่อการเมืองและมีความลับและความเข้าใจผิดกันมาตลอด เมื่อย้อนกลับมาทั้งคู่เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันใหม่ทำความเข้าใจและร่วมมือกันค้นหาความจริง เปลี่ยนชะตากรรมในชาติที่แล้ว และนี่คือรวมผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ๆ รอออนแอร์ของพระเอกหนุ่มจางหลิงเฮ่อที่แอดนำมาฝากทุกคน ชอบเรื่องไหนปักหมุดรอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารบันเทิงจีน อย่าลืมกดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ แอดมีข่าวสารบันเทิงจีนมาอัปเดตให้ฟังกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook KonLukNang SerieshuajaiJean สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ